กรดไหลย้อนเป็นอยู่ใช่ไหมอยากจะทราบว่ากินน้ำหลังอาหารทันทีจะช่วยให้การย่อยทำงานไม่ดีอันนี้จริงไหมคะ
การย่อยทำงานดีไม่ดีไม่ได้ขึ้นอยู่กับเป็นกรดไหลย้อนหรือไม่เป็นกรดไหลย้อนตัดไอ้กรดไหลย้อนลงไปก่อนกรดไหลย้อนคือเรื่องของกรดไหลย้อน
อืม
นะครับเคยทำคลิปต่อไปแล้วส่วนการกินอาหารเสร็จแล้วปุ๊บไปดื่มน้ำตามเนี่ยเอาตรงนี้กินอาหารเสร็จปุ๊บยังไม่ทันจะลุกเลยกินกินอยู่อ่ะดื่มน้ำกินข้าวกินอะไรอ่ะหิวน้ำเปล่ากินน้ำเปล่ากินปุ๊บเออกินชาบ้างอะไรอย่างเงี้ยคำถามคือว่าพอกินเสร็จปุ๊บเนี่ยการย่อยมันจะท้องอืดหรือเปล่ามันย่อยได้หรือเปล่านี่คำถามประเด็นอยู่ตรงนี้ต้องตอบอย่างนี้ครับการย่อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับหม้อของเราเนี่ยไปตั้งบนเตา นะครับท้องเรากระเพาะเราเนี่ยเปรียบเสมือนเครื่องทำความร้อน ในกระเพาะเราเนี่ยมันมีหน้าที่ในการต้มหุง เวลาอาหารกินเคี้ยวๆเละกัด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 ย่อยบางคนเคี้ยวไม่ละเอียดไหลลงมาในกระเพาะกระเพาะทำหน้าที่เอามาต้ม ถ้าเราเปิดไฟอ่อนเกินเราเอาข้าวเอาผักเอาอะไรไปต้มสมมุติเราหุงข้าว แล้วเวลาเราหุงข้าวเนี่ยเราเอาข้าวใส่เอาน้ำใส่เราให้ความร้อนด้านล่างความร้อนก็จะทำให้ข้าวสุกถ้าความร้อนมันพอดีแต่ถ้าร้อนเกินเป็นไงครับข้าวไหม้ ข้าวไหม้ดำเลยกินไม่ได้ร้อนร้อนเกิน แต่ถ้าเย็นเกินเปิดไฟอ่อนเกินก็ต้มอยู่อย่างนั้นไม่สุกสักที
อืม
พองบวมจนข้าวอืดก็ไม่สุกนี่แหละอาการในร่างกายเราเปรียบอย่างนี้ มันไม่เกี่ยวว่าเราจะกินน้ำเข้าไปหลังจากที่กินสมมุติท่านกินข้าวแต่ท่านกินอาจจะกินข้าวผัดกะเพรา แล้วท่านกินกินอยู่เออกินสักพักกินไปสักครึ่งจานหิวน้ำมันอาจจะเค็มหรืออะไรก็อยากจะกินน้ำอันนั้นไม่มีผล
อืม
มันก็เหมือนกับเรากินข้าวต้มอ่ะ ในในข้าวต้มก็มีน้ำแต่การจะที่มันจะ
อืม
ย่อยดีย่อยไม่ดีมันอยู่กับเตาแก๊สเราอะเราเปิดไฟแบบไหนถ้าเปิดไฟแรงเกินก็ไหม้ ทำให้ร่างกายร้อนเกินการกินแบบนั้นถ้ากินอาหารแบบนั้นถามว่าย่อยได้ไหมก็ย่อยไม่ได้อีกร่างกายคนเรามันประหลาดมันไม่เหมือนเตาแก๊สนะเตาแก๊สมันยังทำให้สุกจนไหม้ใช่ไหมแต่ในกระเพาะเราเนี่ยถ้าร้อนเกินมันไม่ย่อยเลย
อืม
อะไรถ้ากินแล้วร้อนสมมติร่างกายท่านเป็นไข้อยู่แล้วท่านดันไปกินของที่มีฤทธิ์ร้อนอีกร่างกายตัวก็ร้อนดันไปกินของฤทธิ์ร้อนอีก มันบอกไม่ได้แล้วอย่างนี้อย่าเพิ่งไปย่อยเพราะเดี๋ยวมันจะร้อนแล้วมาเจอร้อนมันจะร้อนเกินเขาจะหยุดย่อยกลายเป็นย่อยไม่ได้ทั้งทั้งที่มันมีเตาแก๊ส ไม่เหมือนกับเตาแก๊สเปิดมากมันทำให้เตาติดไหม้ก้นหม้ออันนั้นมันยังทำแต่ร่างกายเรามันมีตัวสัญญาเขาคอยเช็คถ้าร้อนเกินเขาไม่ทำงาน แต่ในทางตรงข้าม ถ้าเย็นเกินเขายิ่งไม่ทำงานใหญ่เลยมันเกิดเป็นลมอีก ท้องอืดบางคนกินเข้าไปทำไมมันร้อนเริ่มแน่นเริ่มบางคนเลอ บางคนเสียดท้องบางคนตดออกมาเลยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือไม่สมดุลร้อนกับเย็น ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเป็นกรดไหลย้อนหรือไม่เป็นกรดไหลย้อนอันนั้นไม่เกี่ยวคนเป็นกรดไหลย้อนก็เป็นอย่างนี้ได้คนไม่เป็นกรดไหลย้อนเป็นคนปกติก็เป็นอย่างนี้ได้ถ้าเตาแก๊สของเขาร้อนเกินหรือเย็นเกิน ส่วนการกินน้ำระหว่างรับประทานอาหารนั้น มันขึ้นอยู่กับว่าถ้าเกิดร่างกายคนนั้นร้อนเกินเนี่ยเขากินน้ำเข้าไปมันก็โอเคมันก็ไปลดความร้อนเช่นมาร้อนๆทำงานตากแดดมาเข้ามาในบ้านมีข้าวหุงใหม่ๆกินข้าวร้อนๆอย่างนั้นอ่ะจำเป็นต้องกินน้ำอาจจะกินน้ำเย็นๆน้ำใบบัวบกน้ำชาเขียวน้ำเก๊กฮวยอย่างนั้นโอเคสดชื่น
อืม
แต่ถ้าเกิดมาหนาวๆอากาศเย็นเจี๊ยบอยู่แล้ว ดันไปกินน้ำเย็นเจี๊ยบกินชาเขียวเย็นกินใบบัวบกมันเย็นเกินอ่ะไปกินน้ำปั่นผลไม้เย็นอีกท้องอืด อันนั้นคือเย็นเกินเข้าใจหรือยัง
เข้าใจก็คืออันเนี้ยพี่เขาน่าจะเคยได้รับข้อมูลมาว่าน้ำเนี่ยเข้าไปเจือจางน้ำย่อย
ผมก็เคยได้ยินไม่จริงครับผมทดลองมากับตัวเองแล้วเมื่อก่อนได้ยินว่าอย่าไปกินน้ำขณะกินข้าวเดี๋ยวจะย่อยไม่ดีได้ยินเหมือนกันเคยได้ยินมายาวนานแล้วแล้วก็ได้ยินมาตั้งแต่เรื่องกรดไหลย้อนนี่ได้ยินมานานเมื่อก่อนกรดไหลย้อนไม่มีนะในบ้านเราเพิ่งจะไม่มีช่วงที่คนเครียดนี่แหละก่อนหน้านี้
เออ เออ อืม
สามสี่สิบ ปีก่อนไม่มีโรคกรดไหลย้อนโรคแพนิคแพนิคโรค อะไรต่างๆนี่ไม่มีเพิ่งมามีในยุคที่เราจิ้มวอซอกันเนี่ยแล้วก็เราเครียดมากๆแล้วมีโซชงโซเชียลเนี่ยความเครียดต่างๆทำให้เกิดอาการแบบนี้ ส่วนไอการกินข้าวและกินน้ำทำให้ย่อยไม่ดีนี่พูดมาตั้งแต่โบราณแล้วไม่ใช่เพิ่งพูด
อืมอืม
ผมเคยแล้วผมเป็นคนที่เมื่อก่อนอยู่โรงเรียนสมัยตอนเด็กๆสมัยตอนเด็กๆอ่ะเรียนมหนึ่งมสองเรียนบดินทร์เนี่ยช่วงเที่ยงจะเตะบอลกันเล่นกันกลางแดดแย่งสนามฟุตบอลใครเรียนอยู่จะรู้มันสนามฟุตบอลมันมีอยู่ สามสี่ แย่งกันเตะบางทีช่วงเที่ยงไม่ไม่กินรีบเตะก่อนเดี๋ยวถึงคิวยังไม่ได้เตะเตะเสร็จลิ้นห้อยเลย <laughs> เหนื่อยเพื่อนบอกเอ้ยเหลืออีกยี่สิบนาทีจะเรียนบ่ายโมงแล้วรีบไปกินข้าวเว้ยก็ไปนั่งกินบางทีกินไม่ลงเหนื่อยร้อน
ใช
พอ่ร้อนมากๆผมก็ได้กินน้ำนะกินน้ำไปด้วยบางทีสั่งข้าวมามีอะไรนะแกงเขียวหวานผัดกงผัดไก่อะไรกินไข่ดงไข่ดาวกินข้าวผัดอะไรเงี้ยกินไปก็กินบางทีก็กินแก้กวยไปด้วยบางทีกินโอเลี้ยงให้มันเย็นอ่ะ
อืม
มันก็ไม่เห็นย่อยมีปัญหาอะไรเพราะระบบย่อยเรามันยังดีอยู่การที่เราจะเป็นย่อยดีไม่ดีมันอยู่ที่ระบบย่อยดูแลระบบย่อยให้ดูแลตับ คนไหนตับไม่ดีนะครับกินของมันมันปุ๊บท้องมีลมเต็มเลย บางคนกินน้ำมันที่อาจารย์เอกให้กินน้ำมันมะพร้าวน้ำมันงาดำบางคนกินสองช้อนโต๊ะยังไม่ได้ค่อยๆปรับแต่ระบบย่อยยังไม่ดีคนเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยส่วนมากเนี่ยเราต้องรู้สาเหตุก่อนผมทำคลิปแล้วไม่อยากจะพูดเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวแต่ถ้าเอาสั้นๆถ้าเราไปดูทั่วไปคลิปต่างๆหมออาจารย์ต่างๆเขาจะบอกเกิดจากเชื้อนั่นเชื้อนี่จริงๆไม่ใช่ กรดไหลย้อนเนี่ยมันอยู่ในกระเพาะเรากรดนี่มันอยู่ในกระเพาะร่างกายเราในกระเพาะเนี่ยมันมีหน้าที่ย่อยมันไม่ใช่แค่บีบบี้ให้มันเละแต่มันหลั่งกรดออกมาด้วยกรดนี่มาเพื่อย่อยอาหารเป็นปลาเช่นเนื้อเช่นผักต่างๆมันมีกรดแต่ละชนิดย่อยผักแบบนึงย่อยปลาแบบนึงย่อยเนื้อแบบนึงพอมันหลั่งกรดออกมามันบีบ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 เนี่ยถ้าปกติมันจะมีฝาปิดประตูเข้าเนี่ยอาหารมันลงมาจากตรงนี้ไหลลงมามันมีฝาปิดบีบยังไงมันก็ไม่ออก อันนี้ไอ้คนที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ยหูรูดมันอ้าฝามันเปิดพอบีบเสร็จมันดันขึ้นมันดันไหลขึ้นมาตรงหลอดอาหารแสบไปหมด
อืม
ตรงนี้ต่างหากเราต้องแก้ตรงฝาตรงนี้ไปซื้ออะไรมาเปลี่ยนจะบ้าแล้วไม่มีขายต้องแก้ที่ความเครียด มันต้องแก้ที่หายเครียดไม่มีกรดไหลย้อนสักคนที่อารมณ์สุขภาพจิตดี ใช้ชีวิตสบายๆอยู่พอดีพอดีทางสายกลางมัชฌิมาปฏิปทาจะไม่เป็นเลยส่วนมากตึงเครียดเกินไปทั้งนั้นครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาชีวิตปัญหาการเงินการงานความรักสุขภาพปัญหาหนี้สินอะไรต่างๆคนเราพอมันสติ๊กมากๆเนี่ยร่างกายมันต้องการจะผ่อนคลายพรุ่งนี้เราต้องมาเจอภาวะเดิมปัญหาเดิมเรื่องเดิมมันเจอทุกวันระบบซิมพาเทติกมันไม่ได้คลายทีนี้มันทนไม่ไหวจิตใต้สำนึกไปคลายเวลาที่มันไม่ควรคลายดันไปคลายตรงฝาเปิดเมื่อกี้
อืม
ไปคลายพอมันย่อยมันก็ดันขึ้นมาอันนี้เราไม่รู้พอเราไม่รู้เราก็เอ๊ะเอ๊ะเกี่ยวกับระบบย่อยหรือเปล่าไม่ใช่ครับเป็นตรงนี้มันเลยคลายสรุปสั้นๆกินน้ำขิงสามสหายหนึ่งช้อนโต๊ะกินน้ำมันมะพร้าวแล้วก็ตามด้วยผงกล้วยดิบนะอยากดูรายละเอียดไปดูในไลฟ์สดก็ได้สองทุ่มนี่เราพยายามสรุปให้เร็วที่สุดเพราะเดี๋ยวนี้คนชอบมาบอกอาจารย์เอกคลิปให้มันสั้นๆหน่อยแต่ก่อนมาหนึ่งนาทีสามนาทีเดี๋ยวนี้มันยาวเหลือเกินก็นี่คนนี้เขาอยากให้ละเอียด
ใช
แต่รายละเอียด่มันยังทีก็ต้องพยายามแยกย่อยแล้วกัน
มีคำถามอะไรพิมพ์มาที่คอมเมนต์ได้เลยครับตะกร้าจะปักให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะก็คือถ้าเป็นกรดไหลย้อนนะคะแนะนำให้กินผงกล้วยดิบแล้วก็น้ำมันมะพร้าวนะคะโอเค